สวัสดีครับทุกคน เมื่อนี้กำลังสิไปกินข้าวนะครับ หลังจากขึ้นมาจากหนองนะครับ นี่มันมันอยู่ข้างหลัง สิพากันไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปใน อากาศนะครับ ไปกินข้าว นี่ แม่บัวน้องจ๊อบอยู่ตรงก้นนะครับ ไปเดี๋ยวมาสิ เข้าไปใน ตัวอากาศนะครับ อันนี้คือในอำเภออากาศนะครับ ในตัวอำเภอเลยนะ เส้นลักนะครับ อาจจะแคบหน่อยจักหน่อยนะครับ นี่ทุกคน ถึงแล้ว โอ้ร้านส้มตำปิดครับทุกคน อ๋อ
วิดีโอไว้
นี่ทุกคน มากินข้าวนะครับ อยู่ตรงอากาศนะครับ หลังจากที่ออกมาจากอ่าหนอง
ป่า
ป่าหนองโคกกันเนี่ยเอามากินร้านนี้นะครับ เพราะว่าผมว่าจะมากินตำหงนะ แต่มันปิดว่าจะมากินกับไอ้ผัดไทยแล้วก็ปิด <laughs> ก็เลยได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอเค
ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊แตนเจ๊แตน
มาเบิ่งกัน เจ๊แตง
แตน
เจ๊แตนนะครับอ๋อเป็น
แตน
คนรู้จักเพื่อนนะครับคนรู้จักแม่บัวนะครับ
อ่า
นี่
เล่าขายไอ้ไก่สดอยู่ที่ตลาดมาก่อนขายไก่ขาย
ทุกคน อ๋อเป็นขายไก่สดที่ตลาด
ลูกชิ้นเจ๊แตนนั่นเสียจังหนนะ
ครับ อ๋อครับครับ
เขามาขายนานเขามาขายตั้งแต่เขายัง
นี่ นี่ครับได้แล้วทุกคน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ก๋วยเตี๋ยวหมูของแม่บัว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ อันนั้นยังไม่ได้ป่ะครับยังไม่ได้นะครับ
ของน้องจ๊อบยังไม่มาขาหมู
ข้าวขาหมูเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับขาหมูขาหมู คนเพิ่นบอกว่าขาหมูอร่อยที่สุดในอากาศครับทุกคนอ่า โอ้โห
ร้านเจ๊แตน
ขาหมูที่อร่อยที่สุดในอากาศร้านเจ๊แตงว่าซั่น อ่า
เจ๊แตนขาหมู
ไปผ่านไปผ่านมามาชิมดูครับ ครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของผมเอง อ่าเนื้อเปื่อยทุกคน ไปใส่ขี้อย่างบอกเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ เลยครับ แซ่บป่ะครับ
อร่อยครับ
อันนี้อันนี้กินบ่อยไหม
หือ
กินบ่อยปะ
ขาหมู
อยู่กรุงเทพกินบ่อยอยู่ครับ
ข้าวขาหมู กินบ่อยอยู่กรุงเทพกินบ่อยแต่อยู่นี่ไม่ค่อยได้กินบ่
ครับ กินแต่ผัดไทย <chuckles>
อืม
กินผัดไทยร้านนั้น
กินแต่ผัดไทย
กินผัด
แต่เพิ่
ร้านนี้แหละ
ไทยร้าน
นไปใส่คือบ่ค่อยเปิด
คือบอกเห็นขายมื้อนี้ เจ๊แตนมื้อนี้เพิ่นคือบ่ขายผัดไทย บ่ขายผัดไทยมื้อนี้ ฮะ อ๋อ
อืม มาเท่าไหร่ผมเห็นแต่ปิดร้าน <coughs> แต่มื้อนี้ต้องซื้อฝากมะนาวแล้ว มะนาวมาขนาดไหนในร้านนี่ อืม อิ่มเหรอครับ อิ่มปะ
อิ่ม อิ่มมากๆแบบว่า
มื้อนี้กินข้าวเที่ยงบ่ายสามทุกคน
อืม
สมมติว่ามันจังแซ่บ
อืม ฟันแม่น่ะมันเริ่มเคี้ยวยากแล้ว ไอ้ตรงมันมันโดนตรงนี้มันก็โดนรากฟันไง
อืม
โดนกระดูกมันรากฟันเราอยู่ตรงนี้
อืม เมื่อเช้านี้ผมกับผัดกะเพราไก่กินเอง
อืม
กับไข่เยี่ยวมา
อืม
เปิดได้กินกัน เกือบสิบเอ็ดโมงอ่ะ
ช่วงนั้นเกี่ยวข้าวนั่นอยากออกไปเล่น ยังไม่ได้ถามว่าหน้าอยู่โซนไหน
โอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปฮอดบ่หรือขี่รถเก๋งไปฮอด
ขี่รถเก๋งไปห้องเลย ทางพลงามสวัสดิ์
อืม
อยู่ข้างทางเลย นานอนเกี่ยวเนาะ โอเคทุกคนหมดเกลี้ยงนะเดี๋ยวเราจะ กลับแล้วนะครับทุกคน นี่ได้บุได้ มาการนะผมมีที่กินมากินนี่ได้เลยนะครับตรงนี้ตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะครับแม่ อ๋อร้านเจ๊แตนนี่ อ่าที่เอามากิน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อ่าไอ้โต้รุ่ง
โตลุง
ค่ะ
อ๋อโตลุง
โต้รุ่งโลกมวยเก่า
ลงมวยเก่าตรงนี้อยู่ที่แถวปั๊มน้ำมันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราสิกลับแล้วทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่อื่นต่อนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ อ่า
ขนมนี่ไหวมือมือแดก